ตอนนี้อเมริกามีนิวเคลียร์เหลืออยู่ทั้งหมดกี่ลูก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ข่าวร่ามาแรงของวันนี้เลยนะครับ ก็คือกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดเผยจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ในครอบครองเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี หลังถูกสั่งเก็บเป็นความลับในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ โดยข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2020 นะครับ สหรัฐเปิดเผยว่ามีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งที่ประจำการและปลดประจำการไปแล้วทั้งหมด 3,750 ลูกครับ ซึ่งจำนวนดังกล่าวถือว่าเป็นจำนวนน้อยที่สุดตั้งแต่สิ้นสุดยุคสงครามเย็นจากที่เคยมีอยู่ประมาณ 31,000 ลูกเลยนะครับ ซึ่งการเปิดเผยจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ดังกล่าวของประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นไปเพื่อการรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องการควบคุมหัวรบนิวเคลียร์กับทางประเทศรัสเซีย ซึ่งในยุคของทรัมป์เนี่ยนะครับปล่อยให้สนธิสัญญาลดอาวุธเนี่ยตกอยู่ในความไม่แน่นอน ซึ่งสนธิสัญญาฉบับนี้กำหนดให้สหรัฐและรัสเซียเนี่ยลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ให้เหลือประเทศละไม่เกิน 1,550 ลูก ซึ่งจะเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบหลายทศวรรษเลยนะครับ และการปล่อยให้ข้อตกลงนี้สิ้นสุดเนี่ยจะเป็นการเปิดทางให้แต่ละประเทศเนี่ยเริ่มสะสมอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคทรัมป์เนี่ยคือทรัมป์ต้องการจะดึงประเทศจีนเข้ามามีส่วนร่วมในสนธิสัญญาฉบับนี้ด้วยครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยหัวรบนิวเคลียร์ของจีนเมื่อเทียบกับสหรัฐและรัสเซียเนี่ยถือว่ามีจำนวนน้อยกว่าค่อนข้างมากเลยนะครับ โดยอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มนะครับพบว่าสหรัฐอเมริกามีจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั้งสิ้น 5,550 ลูก รัสเซีย 6,255 ลูก ในขณะที่จีนมีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งสิ้น 350 ลูกเท่านั้นครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ก็ <laughs> ในฐานะชาวโลกก็ขอให้เจรจากันได้นะครับ ถ้าช้างสารชนกันหญ้าแพรกอย่างเรานี่ก็แหลกลานนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร RPG News จะติดตามมาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันใหม่กับผม RPG Channel นะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่สงครามสหรัฐอเมริกาและรัสเซียนะครับ